Anya-Taylor Joy และ Malcolm McRae สละโสดอย่างเป็นทางการแล้วที่เวนิส ประเทศอิตาลี คู่รักหนุ่มหล่อสาวสวยที่แฟนๆหลงกันทั่วโลกอย่างน้องแอนหรือ Anya-Taylor Joy วัย 27 ปี กับ Malcolm McRae ศิลปินหนุ่มรุ่นพี่ได้แลกเปลี่ยนคำสาบานสละโสดกันอย่างเป็นทางการแล้วเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาณ ปาลาโซ พิซานี โมเรตาในนครเวนิส ประเทศอิตาลี งานนี้ Daily Mail เผยภาพงานวิวาห์สุดอลังการและแสนโรแมนติกสไตล์เจ้าชายเจ้าหญิงยุคโรมันออกมาให้ได้ชมกัน ขณะที่เพื่อนๆเซเลบที่ไปร่วมยินดีและเป็นสักขีพยานในงานนี้ก็มีทั้งคาร่าเดลวีน จูเลียการ์เนอร์ ไมลส์เทเลอร์ นิโคลัสโฮลต์ อีแวนรอส และอีกมากมายจากจำนวนแขกที่ได้รับเชิญประมาณกว่า 150 คนในงานนี้ตามข่าวระบุว่าน้องแอนหรือ Anya-Taylor Joy ผู้โด่งดังจากมินิซีรีส์ The Queen's Gambit รวมถึงหนัง The Menu และ The Super Mario Bros. Movie ปรากฏตัวอย่างสวยสง่าในชุดเจ้าสาวจากแบรนด์ Dior ซึ่งเธอรับหน้าที่ Global Brand Ambassador มานาน 2 ปีแล้ว คู่นี้พบกันในงานเปิดตัวซีรีส์ The Queen's Gambit และถัดจากนั้นไม่กี่วันฝ่ายชายซึ่งตกหลุมรักแรกพบหนักมาก เขาก็ได้แชร์เพลงที่เขาได้แต่งให้กับ Anya-Taylor Joy ทาง IG ก่อนจะเดินหน้าจีบจนได้ใจฝ่ายหญิงมาครอง โดย Anya-Taylor Joy เคยให้สัมภาษณ์กับ British Vogue เมื่อปีที่แล้วว่า Malcolm McRae นั้นคือคนที่ใช่สำหรับเธอ ในที่สุดเธอก็หาเขาจนเจอสำหรับคนที่สามารถจะนั่งเงียบๆอยู่ด้วยกันแบบสบายๆชิลๆตอนเธอกำลังอ่านหนังสือเล่มโปรด โดยเธอเล่าในบทสัมภาษณ์ดังกล่าวว่าฉันบอกกับแฟนของฉันเมื่อวันก่อนว่าคุณคืองานอดิเรกของฉันนะ เพราะการอ่านเป็นสิ่งที่ฉันรักและก็ทำอยู่เสมอ ซึ่งเขาก็ดีใจที่เป็นแบบนั้น เพราะเขาก็ชอบอย่างเดียวกันกับฉัน เราสองคนก็เลยเหมือนคนแก่อายุ 80 ปี กับเด็ก 7 ขวบในเวลาเดียวกันเลยค่ะ ความสัมพันธ์แบบนี้มันเยี่ยมมากจริงๆ